เส้นสายของ IS 300 นอกจากจะโฉบเฉี่ยวแล้วนะครับยังซ่อนไว้ในเรื่องของการจัดการกระแสอากาศด้วย มีการซ่อนอุปกรณ์ต่างๆ ไว้แบบถ้าเราไม่สังเกตนี่แทบจะมองไม่เห็นอย่างกล้องรอบคันนะครับ งานต่างๆเขามาแบบว่าเข้าไปกับ ตัว body รถเลยนะอันนี้ซ่อนอยู่ที่กระจกมองข้างนะ เส้นสายต่างๆเขาโฉบเฉี่ยวใช้ได้เลยนะครับมี moonroof ด้วยซื้อตัวท็อปเอาอะไร <laughs> เอาความเฟี้ยวก็คือเอาหลังคาตัว moonroof มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น ตัวท็อปนะฮะรุ่น F Sport ก็จะเป็นล้อลายนี้ล้อ 19 นิ้วยางติดรถ 235 40 19 นะครับถ้าเป็นข้างหลังเนี่ยยางติดรถจะเป็น 265 35 19 แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเริ่มต้นคือ Luxury และตัว Premium เนี่ยยางหน้าหลังจูนมาเท่ากันนะครับแต่ล้อคนละลายสำหรับตัวกลางตัว Premium ก็ล้อ 19 เหมือนกันแต่ตัวเริ่มต้น Luxury เนี่ยล้อ 18 อันนี้เป็นล้อเฉพาะรุ่น F Sport ไม่ได้สวยแค่สีกับดีไซน์อย่างเดียวนะครับยังช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนระบบห้ามล้อด้วยตัวลายของ Mac เนี่ยจะมีการตักอากาศเข้าไประบายความร้อนของชุดเบรกนะครับที่เป็นดิสเบรก4ล้อพร้อมครีบระบายความร้อนเรียกได้ว่า ตัว Lexus เนี่ยคือเป็นอะไรที่สุดเหมือนกันนะฮะบริษัทแม่โตโยต้าเนี่ยเวลาเขาให้ทำ Lexus แล้วเหมือนแบบ คือมันต้องดีกว่าเยอรมันคิดอย่างนั้นนะครับในการทำรถคือถ้ามาดูรายละเอียดแล้วเนี่ยคนที่แบบตามข่าวสารพวก Luxury Brand นะถึงจะรู้นะรายละเอียดพวกนี้ ชุดแต่งด้านข้างของรุ่น F Sport มีในเรื่องของ Aerodynamic ด้วยนะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะตัวสเกิร์ตสีดำมีการรีดอากาศให้วิ่งออกไปด้านหลัง สัญลักษณ์ F Sport เนี่ยรู้เลยว่า นี่คือมีตังค์นะครับคือ ซื้อ Lexus แต่ผมว่ามีตังค์อยู่แล้วนะครับแล้วอันนี้เหนือกว่าอีกก็คือยอมจ่ายแพงกว่าหลายแสนมากๆทั้งที่เครื่องยนต์เกียร์เหมือนกันแต่มาเอาพวกระบบการจัดการตัวรถโดยเฉพาะตัวช่วงล่างไฟฟ้าแล้วก็ชุดแต่ง F Sport เนี่ยอันนี้คือแบบเหมือนก็มีตังจ่ายนะครับแล้วก็รู้ว่าของดีมีอะไรเอาให้มันดีที่สุดก็เป็นการลงทุนที่แบบโอเคคนมีตังนะครับเขาใช้เงินเป็นอยู่แล้วนะครับเขาไม่ฉลาดคงหาเงินไม่ได้ขนาดนี้แต่ลงทุนกับ F Sport เหมือนรู้ว่ามันเป็นของดีมันเป็นงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยชอบ DNA ความเป็นญี่ปุ่นเหมือนศิลปะชั้นสูงของเอเชียอะไรอย่างนี้นะครับถ้าคุณซื้อเบนซ์เนี่ยคุณอาจจะไปซื้อตัว AMG ได้สำหรับตัว C43 หรือถ้าเกิดเป็น BM เฮ้ยเอาแรงเลยเอา M ไหมแต่มันไม่ได้นั่งสบายแบบนี้ทั้งคันนะฮะพื้นฐานเหมือน IS 300h แต่มีของที่มันเหนือกว่านะฮะสำหรับรุ่น F Sport เนี่ยด้านท้ายของ IS 300 ก็โฉบเฉี่ยวนะครับเส้นสายเนี่ยจะต่อเนื่องมาจากด้านหน้าและด้านข้างมีชุดตกแต่งของ F Sport ก็คือสเกิร์ตรอบคันเป็นสีดำมีสปอยเลอร์แบบ ducktail สีดำแล้วก็มีครอบไฟท้ายนะครับจะเห็นสีสันของไฟท้ายเนี่ยจะต่อเนื่องกันเลยในเรื่องของสัญญาณไฟนะครับตัวไฟที่เป็นแบบไฟหรี่เนี่ยต่อเนื่องคาดขวางตัวรถเลยนะ โลโก้ Lexus สีฟ้านะฮะเพราะว่าเป็นรถไฮบริดไฮบริดทั้ง 3 เกรดสัญลักษณ์ is300h นะฮะนี่คือ Lexus IS 300h 220 แรงม้า มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ เป็นพวกเซ็นเซอร์กะระยะ แล้วตัว IS ก็มี Rear Cross Traffic Alert เตือนรถขณะจะถอยออกจากช่องจอดและมีรถวิ่งมา เรดาร์เนี่ยจะทำงานตลอดเวลา ด้านล่างของกันชนท้ายนะครับ มี diffuser ท่อไอเสีย ดีไซน์เนี่ย ตัวดีไซน์ท่อไอเสียเฉพาะรุ่น F Sport นะครับ แต่ละรุ่นเขาจะไม่เหมือนกัน F Sport เนี่ยตัวปลายท่อไอเสียมันจะดูหนาดูใหญ่ดุกว่านะครับ ห้องสัมภาระท้ายสำหรับ C Luxury ก็มาตรฐานครับในเรื่องของการเก็บของ ทาง Lexus สามารถซ่อนแบตเตอรี่ไฮบริดได้ดีกว่าค่ายเยอรมันนะครับ ทางค่ายเยอรมันเนี่ยเราจะยังเห็นนะครับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดแต่ของ IS 300เนี่ยซ่อนไว้ข้างล่างนะฮะแล้วพื้นที่สัมภาระด้านท้ายเนี่ยดูไม่รู้เลยไม่สูญเสียนะครับแม้ว่าพื้นห้องโดยสารด้านท้ายเนี่ยเขาจะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดพับเบาะเนี่ยจะเห็นว่าเขาสามารถซ่อนได้ดี เนี่ยฮะยังสามารถ วางของชิ้นยาวๆได้นะครับแทรกเข้าไปแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ข้างล่าง แล้วมีอะไรมาให้ก็จะเป็นตัวไทฟิตนะครับ แล้วมีแบตเตอรี่ 12 โวลต์อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังมีตัวนี้เป็นตัวปะฉุกเฉินกับแม่แรง นะแล้วก็ด้านล่างไม่มียางอะไหล่นะครับด้านล่างจะเป็นชุดที่เกี่ยวเนื่องกับตัว stack ของแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วมีชุดในการลากจูงต่างๆจัดวางมา กระจกบานหน้าเป็น UV cut นะครับจริงๆกระจกหน้าต่าง ประตูทุกบานนะครับเป็น UV cut หมดนะแต่จะไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่ประตูคู่หน้า คือคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยเป็น super UV cut แล้วก็ลดการเกาะของหยดน้ำด้วยนะครับลดการเกาะอย่างไรนะฮะบานหน้าเนี่ย เขามีใบปัดน้ำฝนอยู่แล้วนะครับเวลาที่ฝนตกหนักๆคุณก็ปัดไปแต่เขาต้องใช้มองอะไร เวลาจะเลี้ยวมองซ้ายมองขวาต่างๆรวมถึงมองกระจกด้านข้างใช่ไหมครับเขาก็เลยทำลดการยึดเกาะมาจะเห็นว่าเวลาที่เราฉีดน้ำเข้าไปสมมติฝนตกแรงๆเห็นไหมครับ แล้วก็มีลมช่วยนะครับเนี่ยน้ำมันจะวิ่งเป็นเม็ด เนี่ยเหมือนฝนแรงๆเลยมันลดการยึดเกาะ แต่กระจกธรรมดาการเกาะของน้ำจะอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมครับ การเกาะนะฮะหรือว่าเช็ดเนี่ยก็ยังอยู่บนกระจกแทบจะไม่ไป และการไหลเนี่ย ต้องรวมกันเป็นเม็ดใหญ่ๆถึงจะยอมไหล แต่ถ้าบานหน้า เป็นเม็ดกลมๆนะครับ นี่ มีให้ทุกรุ่นนะครับ ของ IS300h แล้วเวลาที่ลมพัดใช่ไหมครับมันก็จะวิ่งเป็น เม็ด ภายในของ IS เนี่ย ซื้อรุ่น F Sport เอา Moonroof นะครับ มี Welcome Seat ด้วย เบาะเลื่อนเข้าพวงมาลัยปรับไฟฟ้า4ทิศทางนะครับ จะเลื่อนกลับมาในตำแหน่งที่เราเคย บันทึกไว้นะ ยกพวงมาลัยขึ้นถอยออกไป เบาะเลื่อนถอยออกอัตโนมัติเพื่อให้เราขึ้นลงรถได้อย่างง่ายพวงมาลัยหุ้มหนังสัญลักษณ์ F Sport พวงมาลัย Multifunction หรูหราคุมพวกระบบ Advanced Active Safety ที่พวงมาลัยได้เลย ทั้งในเรื่องของ Adaptive Cruise Control หรือ Lane Departure Warning รวมถึง Lane Keep Assist นะครับ พวกนี้ทำที่พวงมาลัยได้หมดเลย ยังมีเกียร์ให้เข้าอยู่ แล้วก็เลื่อนแบบ Stance ก็คือเลื่อนขึ้นลงนะฮะ เป็น gate type เบาๆนะครับ เขาจะมีฐานเกียร์เนี่ยที่เป็นหุ้มหนังไว้ก็จะไม่เห็นแต่เขาดีไซน์แบบ gate type ผลักเข้าหาตัวตอนเข้าเกียร์ D แล้วก็จะเป็น โหมดบวกลบ มี Paddle Shift เลือกใช้เกียร์ได้หลากหลายนะครับหรูหราพอสมควรมี touchpad ตัวนี้สามารถควบคุมจอตรงกลางได้แบบว่าเหมือนเล่นมือถือนะครับ Drive Mode เป็นวงกลมนะครับโหมดสปอร์ตถ้าเป็นตัว F Sport จะมี Sport Plus ทำงานควบคู่กับช่วงล่างไฟฟ้าที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ตัวโช้คอัพไฟฟ้าที่สามารถปรับความหนืดความนุ่มได้นะฮะตัวนี้เนี่ยคุณเข้าโหมด Comfort มันก็จะนุ่มนะครับ เข้าโหมด Sport Plus เนี่ยก็จะตึงๆเลยสำหรับตอนที่คุณซิ่งๆนะครับ trim ในการตกแต่งตัวนี้ก็เป็นแดงดำเดินด้ายสีแดงนะมีนาฬิกา โอ้โห รถหรู ตัว ปรับอุณหภูมินะครับเป็น touch นะครับเลื่อนขึ้นลงเก๋มากๆ push start อยู่ข้างบน พอกดแล้วก็มาจับพวงมาลัยว้าพร้อมขับนะหน้าปัดเป็นดีไซน์แบบวงกลมอันเดียวนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นดิจิตอลนะฮะดีไซน์ตรงนี้เนี่ยเขายกมาจาก LFA ซึ่งเป็นซูเปอร์คาร์ของค่ายนะครับ ตัววงกลมเนี่ยจะมีมอเตอร์นะฮะเลื่อนมาจากด้านข้าง แสดงผลได้หลากหลายนะครับ มีวงเดียวแต่สามารถเอาค่าต่างๆ มาแสดงผลซ้อนกันได้อย่างโอเคดูเข้าใจรู้เรื่องนะฮะลองเล่นกันดูนะครับ กล่องเก็บของเป็นที่วางแขนนุ่มสบายมาก Power Outlet USB ชาร์จต่างๆ ก็ครบครันนะครับ Airbag รอบคันของ IS มีทั้งหมด 10 ลูกด้วยกันนะครับ มี Airbag คู่หน้า ด้านข้างของเบาะนั่งคู่หน้า ด้านข้างของเบาะนั่งด้านหลัง มีม่านนิรภัย 2 ฝั่ง มีหัวเข่าด้วยนะครับ รวมเป็น 10 ลูก และไฮไลท์เลยก็คือ Airbag คู่หน้าเนี่ยระเบิดแบบ 2 step นะครับ เป็น 2 step Airbag สามารถระเบิดตามความแรงของอุบัติเหตุ เพื่อลดอาการบาดเจ็บของผู้โดยสารคู่หน้านะครับ คือชนเบาๆเนี่ยระดับที่ Airbag ก็ควรระเบิดแต่ก็มี step ในการระเบิดนะครับ ไม่งั้นก็ เจ็บโดยไม่จำเป็นนะครับแอร์แบ็กระเบิดเนี่ยเจ็บตัวเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังลดความเสียหายหรือ save ชีวิตได้นะครับแต่ก็จะบอกว่าคู่หน้าของเขาระเบิดแบบ2 step สเปคญี่ปุ่นนะครับอันนี้สเปคญี่ปุ่นอยู่แล้วแหละนะครับประกอบญี่ปุ่นทุกรุ่นนะครับมีเป่าเบาะเวลาซื้อรถนำเข้าจาก grey market เนี่ยมีอุ่นเบาะขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับนอกจาก บางช่วงที่หนาวจริงๆในประเทศไทยแต่ของ IS 300เนี่ยเขามีเป่าเบาะทั้งเย็นและร้อนมีเป่าเย็น3ระดับนะเย็นมากๆนะใส่กางเกงผ้าแบบสแล็กเนี่ยเย็นเข้าไปถึงข้างใน แล้วก็มีฮีเตอร์ด้วยนะครับก็เลือกได้3ระดับเช่นกันทั้งซ้ายและขวาคนที่เหงื่อเยอะเวลาร้อนๆขึ้นมาเหงื่อออกหลังออกอะไรอย่างนี้ก็กดได้นะครับเจ๋งมากๆมี EV Mode มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าครบเลย trim ในการตกแต่ง ตัวโครมเนี่ยจะเป็นลายแบบซาตินก็จะมีความหรูหรา และความแดงของรุ่นสปอร์ตไม่ใช่แค่ตัวเบาะแล้วก็งานหุ้มหนังนะครับ กล่องเก็บของนะครับ แผงสวิตช์ต่างๆเขาทำเป็นสีแดงหมดเลย ตรงนี้เป็นพลาสติกสีแดงแต่ตัวนี้เป็นหนังนุ่มๆสีแดง เรียกว่าแดงแบบจัดเต็มนะครับเป็นแดงดำ ด้านหลังก็ปกติของ C Luxury ตอนนี้นะครับอย่างซีรีส์ 3 G20 เนี่ยข้างหลังเขาก็แคบนะฮะอันนี้ก็คือ เข้ารูปกระชับไปหมดนะครับคู่หน้าเนี่ยสบายมากสปอร์ตทั้ง shape ของเบาะดีไซน์ต่างๆให้คนขับเนี่ยสนุกแล้วก็กว้างข้างหลังนะครับก็ เท่านี้แต่ถามว่า legroom โอเคนะฮะ headroom เนี่ยจะหมดละนั่งตรงเนี้ยหัวติดแน่ถ้าผู้โดยสารคนที่5แต่ก็โอบกระชับดีครับนั่งสบายคุณภาพของตัวฟองน้ำเนี่ยทาง Lexus บอกว่าขึ้นรูปโฟมเป็นดีไซน์เฉพาะเลยนะครับมันจะเข้ารูปมากๆแล้วก็การยุบตัวอะไรเงี้ยน้อยนะครับแต่มีความนุ่มนวลอยู่ มีแอร์แบ็ก2ฝั่ง สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีช่องแอร์ให้ อุโมงค์เพลาขับนี่สูงมากนะครับก็นั่งค่อมได้แต่จะหัวติดนะครับถ้านั่ง ผู้โดยสารคนที่5 4 คนเนี่ยสบายๆ F Sport แดงเขาก็แดงจริงๆนะ ตัวกล่องตรงกลางเนี่ยที่เป็นชุดคอนโซลต่อเนื่องมาจากคอนโซลเกียร์ก็กล่องสีแดงอีกเหมือนกัน คนสูง 180 เซนติเมตรก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยเหมือนมันเล็กนะแต่จริงๆไม่ใช่ครับข้างหลังมันเล็กแต่ข้างหน้าเขากว้างนะครับ เดี๋ยวจะลองค่อมให้ดูนะครับ ถ้าค่อมตรงนี้นะฮะผมก็จะหัวติด ถ้านั่งสะโพกชิดนั่งไม่ได้จะอยู่อย่างนี้ นะครับคอหักเป็นปลาทูแม่กองเลย นะฮะแต่ถ้านั่งไปอย่างนี้มันก็จะแบบว่าดูปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปหน่อยนะแต่ถ้าจำเป็นต้องไปกับเพื่อนก็ไปได้ นะครับก็ขำๆกันไปนะ การก้าวขึ้นลงก็ระวังหน่อย IS300h เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ งานประกอบนี่เนี้ยบจริงๆ ไปดูรอยเชื่อมต่างๆของตัวถังนะครับ ปราณีตมากๆ เหมือนงานศิลปะเลย ตัวรถก็แรงเป็นการผสมกันนะฮะของระบบไฮบริดระหว่างตัวมอเตอร์ไฟฟ้า กับเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร D4S D4S ก็คือเครื่องยนต์ที่ 1 สูบมี 2 หัวฉีด หัวฉีดทั้ง 2 หัวทำงานแยกกัน ตัวหนึ่งเป็นฉีดตรง และอีกตัวหนึ่งเป็นฉีดร่วมที่พอร์ต ID นะนี่คือตัวเครื่องยนต์ที่เป็นพื้นฐานของตัวรถทำให้เวลาเดินทางไกลเนี่ยไม่เหนื่อยเพราะว่าตัวรถนี่แรงนะครับ กับน้ำหนักโดยรวมของรถ 2 ตันกว่าเนี่ยเวลาขับแล้วนะครับก็จะรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยนะฮะเดินทางไกลก็สบาย เป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้เพราะว่าพื้นฐานเป็นไฮบริด ตัวเลขระดับ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรเวลาอยู่ในเมือง หรือเดินทางไกลด้วยตัวเลขระดับ 19 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้ไม่ยาก ระบบความปลอดภัยเรียกได้ว่าจัดเต็มเหมือนกัน ระบบที่ควรจะต้องได้ก็ไม่มีกั๊กถ้าเป็นตัว F Sport นะครับก็จะเยอะกว่าเพื่อน ตัวกลางที่เป็นตัวพรีเมียมก็เยอะเหมือนกัน ระบบกล้องรอบคัน Adaptive Cruise Control แจ้งแรงดันลมยางอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกต่างๆนะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มนะฮะสมราคา และการที่รถมีโช้คอัพไฟฟ้าเนี่ยเวลาใช้ Sport Plus มันไม่ได้ทำแค่เครื่องยนต์ รวมถึงพวงมาลัยเหมือนรถยุโรปเยอรมันแบรนด์อื่นๆ ที่ให้มาในคลาสนี้นะครับทำในส่วนของความนุ่มของตัว shock absorber ด้วยก็ รู้สึกว่า มันก็โอเคไม่ถึงกับได้ช่วงล่างถุงลมนะครับไม่งั้นอาจจะต้องไปรถที่คลาสสูงกว่านี้ไปเลยสำหรับตัว IS เนี่ยถ้าต้องการ body size เท่านี้แล้วก็ชอบรูปลักษณ์ของมันผมว่ามันเป็นอะไรที่พรีเมียมแล้วก็ใช้ได้นาน ไปย้อนดู IS รุ่นเก่าๆ gen เก่าๆ ของ Lexus เนี่ยหรือแม้แต่โมเดลอื่นๆเขาดีไซน์รถนี่มันร่วมสมัยนะครับเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ขับแล้วประทับใจครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมีอะไรให้กดฝากกดหมดเลยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube จะได้ไม่พลาดข่าวสารในแวดวงยานยนต์นะฮะแล้วก็จะพยายามหาแบรนด์ที่เป็น Luxury สเปคสูงๆสมรรถนะสูงๆ แบบนี้มารีวิวแล้วก็จะเจาะลึกลงไปนะครับให้พวกเรารู้ว่าทำไมมันถึงแพงนะฮะผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 oh.